ครับ เดี๋ยวพาชมสีเผือกกันบ้างนะครับ มีควายเผือกด้วยนะครับที่ชัยยันต์ฟาร์มนะครับ เรียกว่าเป็น2ดาวรุ่งเลย จะพาชมตัวแรกกันนะครับ นานๆจะมีควายเผือกเข้ามาอยู่คอกเสี่ยโอ๋สักทีหนึ่งแสดงว่าจัดจ้านใช้ได้เลยนะครับ ยาควายยาวัว ตาพระราม ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยเจริญอาหาร ยาประสาทน้ำนม ตาพระราม ช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควาย ยาบำรุงครรภ์ตาพระราม ช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้อง เสี่ยโอ๋ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้าแสนรักครับ
แสนรักนะครับ เป็นลูกใครครับ
เป็นลูกของบิ๊กอุทัยครับ
อ๋อ นี่ลูกบิ๊กอุทัย
ครับ แล้วแม่เขาเป็นควายเผือก เป็นลูกของป่าปัง
อ๋อ เป็นสายต่างหมดเลย
ครับ ครับ
แม่เป็นเผือกนะครับ แต่ว่าเป็นลูกปังแปดริ้วนะครับ
ครับ
ก็แสดงว่าเป็นสายทองสุกบวกกับเงินอุทัย
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
วันที่ตอนนี้11 เดือนกว่าครับ
11 เดือน
ครับ วันที่25ถึงจะครบ1 ปี
25 มีนานี้
ใช่25 มีนาครบ1 ปี
ครับ ตัวนี้จัดเข้ามายังไม่นานเนาะ
ยังไม่นานครับมาอยู่กับผมได้ประมาณไม่เกินเดือนนะประมาณเดือนหนึ่ง
นานๆจะเห็นเสี่ยโอ๋จับควายเผือกสักทีหนึ่ง
ครับ
เลือกตัวนี้เข้ามาเพราะอะไรครับ
ก็ไปเจอที่งานนะครับ เห็นที่งานที่สนามประกวดเลย
สนามไหนครับตัวนี้ที่ไปเจอ
ที่สุรินทร์ครับ
อ๋อ งานสุรินทร์
งานที่อบต.ศรีสุข
ครับ
ครับ ก็เห็นวันนั้นก็คือเป็นควายที่อายุน้อยฮะเป็นอายุน้อยแต่คือเข้าไปในสนามแล้วเด่นมากเลยก็เลย
เจรจาซื้อกันที่สนามเลยนะครับ
สนใจใช่ครับ ก็วันนั้นเขาก็ได้ที่2ครับ
วันนั้นได้ที่ 2ถือว่ายังเป็นควายเด็ก
ใช่
ตอนนั้นก็ประมาณ10 เดือน
ใช่ครับ10 เดือน10 เดือนนิดๆประมาณนี้ครับ
ครับ แต่ถือว่า10 เดือนนี้เนื้อตัวเข้ามาแล้ว
ครับ
มาเองเลยนะครับ เนื้อตัวดีนะครับ แล้วก็แข้งขาเขานี่ยาวนะครับ แข้งขายาว
เป็นควายเผือกถ้าเกิดอายุนี้ผมก็ว่าก็ไม่ได้ด้อยกว่าควายดำแล้ว
ครับเขาเป็นเผือกฝ้ายสวยนะครับ สีสวยมากนะครับ แล้วคิดยังไงครับพวกเมื่อก่อนไม่เห็นเสี่ยโอ๋เลี้ยงพ่อพันธุ์ควายเผือก
ก็ ปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ คือมันเลี้ยงดูมันต้องดูแลความสะอาดเยอะครับก็ไม่ได้ชอบมากแต่คือไปเห็นตัวเนี้ยแล้วมัน
ตอนนั้นต้องเอาใจใส่ มันอดไม่ได้จริง
ใช่มันสะดุดตาครับมันสะดุดตามากแล้วก็
<laughs>
คือ เราก็ชอบที่ว่าเป็นควายเผือกแต่ว่ารูปร่างเขาไม่ได้แพ้ควายดำ ครับแล้วก็เป็นควายที่สวย
ตอนนี้11 เดือนนิดๆสูงประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ ก็ประมาณสักน่าจะ139ได้ครับ
เบียดเบียด140 แล้ว
ใช่ครับก็ไป
39
แล้วก็เพิ่งไปงานอุทัยมา
ครับ
งานอุทัยเมื่อวัน
วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา วันที่ 10ก็ได้แชมป์รุ่นจูเนียร์
ผลเป็นไงบ้างครับ แชมป์รุ่นอายุไม่เกิน140เอ้ยความสูงไม่เกิน 140 นะครับ
ความสูงไม่เกิน 140 ใช่แต่ก็วันนั้นก็เป็นควายที่อายุน้อยสุดใน
ก็ในรุ่นก็น้อยยังน้อยสุดอยู่
น่าจะน้อยสุด ในรุ่นเขาอะครับ
ครับ มาแล้ว เพชรมันคงเล่นน้ำมาแล้ว ตกใจยักษ์ ชื่ออะไรนะครับตัวนี้
ตัวนี้ชื่อเจ้าแสนรักครับ
แสนรักนะครับ ตัวนี้ก็ทำเนื้อทำตัวนะครับ โอ้ห่างเขาไข่เขาสวยนะครับตัวนี้
ใช่ครับเป็นควายงามตัวหนึ่งฮะก็ อย่างที่ตัดสินใจซื้อก็ผมว่ามัน ด้วยรูปร่างก็ไม่ได้ด้อยกว่าควายดำแล้วก็ความสวยเขาค่อนข้างจะลงตัว
ครับ
ค่อนข้างจะ smooth ลงตัว
ถือว่า เป็นตัวเด่นจนต้องอดใจไม่ไหวนะครับ ขอสักหน่อยนึงนะครับ เห็นผู้ใหญ่บอยจูงสีชมพูกวาดแชมป์ไปหลายสนามแล้วนะครับ เสี่ยโอก็ขอจัดบ้างในรุ่นเล็กนะครับ อนาคตก็ มองว่ายังไงครับตัวนี้
ก็ ด้วยหลายๆคนที่คุยกันที่พูดกันก็ถือว่าก็เป็นควายดาวรุ่งตัวหนึ่งฮะ ในยุคนี้เป็นควายเผือก ที่ว่าอายุน้อยแล้วก็เป็นควายดาวรุ่งฮะ
ครับ
คิดว่า วันหนึ่งอาจจะ ถึงจุดหมายที่เราคาดหวังไว้นะ
อยากเจริญตามรอยพี่โก้สักหน่อยนึงนะครับ อนาคตก็มาลุ้นกันดูว่าจะเป็นเผือกที่
ครับ อาจจะได้ถ้วยใหญ่กับเขาบ้างฮะ
สมบูรณ์แบบที่สุดไหม นะครับ <laughs> แต่ว่าในวันนี้เราถือว่า เราคิดว่าพัฒนาการเขาดีเกินอายุเกินควายรุ่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็ ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะ เจริญเติบโตได้แค่ไหน เพราะว่าพันธุกรรมเขามาแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำเลี้ยงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับที่ชัยยันต์ฟาร์ม ก็เรียกว่า โตได้เท่าไหร่ก็กินให้เต็มที่ไปเลยนะครับ
<laughs>
รอลุ้นกันช่วงอายุสัก ปีครึ่งนะครับ เขาน่าจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะได้อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ตัวเด่นเลยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นเผือกเหมือนกัน
อีกตัวหนึ่งก็เป็นเผือกครับเดี๋ยวมาชมกันก็
เดี๋ยวเอามาชมกันเนาะ
ผมก็ว่าเป็นควายที่สวยอยู่อีกตัวหนึ่งแต่ตอนนี้มันคือ
นี่นะ
อายุเขาจะน้อยกว่าตัวนี้
ครับ
น้อยกว่าตัวนี้ประมาณสักเดือนกว่า ครับก็น่าจะเดี๋ยวออกสนามตามๆกัน
ครับเดี๋ยวมาชมกัน ตัวหนึ่ง ครับผม ครับนี่ก็เป็น ควายเผือกอีกหนึ่งตัวเรียกว่าเป็นควาย ที่มีความโดดเด่นเหมือนกันเลยตัวนี้ นะครับแต่โอบอกอายุน้อยกว่าตัวเมื่อกี้
อันนี้อายุน้อยกว่าครับตัว
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
นี้ชื่อฉลามขาวครับ
ฉลามขาว เขาเป็นลูกใครครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกมังกรฟ้าของควายนาคาเฟ่ครับ
อ๋อเจ้ามังกรฟ้าของพิวิทย์ควานาคาเฟ่
ใช่ ครับแล้วก็ควายแม่เขาเป็น
นะครับ
ชื่อแม่มะลิของคอกเสียทู่ชอชมเพนที่ชลบุรีครับ
แม่เขาเป็นสายไหนครับตัวนี้
แม่เขาเป็นควายสายชลบุรีครับแต่ก็เป็นควายสายประกวดของชลบุรี
อ๋อเป็นเผือกพัฒนา
ใช่ครับ
สายชลบุรีนะครับก็จะมีรูปร่างดีแล้วนะครับ ถือว่าเขาเป็นควายที่มีความสูงยาว ในวัยเท่าไหร่ครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้10 เดือนกับ2 วัน
อ๋อเพิ่ง10 เดือนตัวเมื่อกี้11
ใช่ครับ10
เดือนนิดๆห่างกันประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่ตัวที่แล้ว 11เดือนกว่าห่างกันประมาณเดือนครึ่ง
ครับอ๋อเดือนครึ่งเลย อ๋อ เนี่ยครับโอ้โหรูปร่างเขาสูงประมาณเท่าไหร่แล้วครับเจโอ
ตอนนี้ก็น่าจะ130 กว่าแล้ว
130 กว่าไปแล้ว นะครับเพราะแข้งขาเขายาวมากตัวนี้
แข้งขายาวแล้วก็ขาค่อนข้างใหญ่
ครับ มังกรฟ้าก็เป็นลูกของแก้วฟ้าเนาะ
ใช่ครับ
เป็นลูกของแก้วฟ้าพญาควายเผือกนะครับ เนี่ยครับเขาเผือกแบบ
ครับ
สวยมากนะครับสีเขา
ขาวแล้วก็วงเขาก็เปิดกว้างดีด้วย
ฉลามขาวนะครับฉลามขาว เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะได้เดินคู่กันเลย
ครับ
เพราะตัวนั้นใกล้จะทะลุ140ขึ้นไป
ใช่เดี๋ยวตัวนี้ก็ไปแทนที่ครับ
ตัวนี้ก็จะเดินรุ่นเล็ก ออก2รุ่นเลยสีเผือก ละครับใครมีสายเผือกนะครับ ก็เตรียมเดินคู่กับเสี่ยโอได้ทั้ง2รุ่นเลยในช่วงปลายปี
<laughs>
นะครับฟันน้ำนม นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวรออายุเขาไปเรื่อยก็ช่วงสนามปิดพอดี สนามก็เริ่มน้อยแล้วนะครับ ก็รอช่วงปลายปีน่าจะเห็นทรงเขาแบบ
ใช่ครับเดี๋ยวรอเปิดมาก็พอดีเลย
มาเต็มแน่นอน2ตัวนี้
บั้นท้ายดีอะไรดีหมดเลยครับตอนนี้คือผมเห็นตั้งแต่เด็กๆฮะคือ จองตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าเขาเอาแม่เขามาผสมที่คอกผมเห็นว่ามันตามแม่มา ก็เลย
ขอจองแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
เห็นตอนนั้นอายุประมาณกี่เดือนครับ
ประมาณ4 เดือน
ประมาณ4 เดือน
3 เดือน3 เดือนกว่า3 เดือนตอนนั้นที่มาที่คอก
ครับ ก็พอได้10 เดือนก็เพิ่งจับเข้ามา
ไปจับมาตั้งแต่8 เดือนกว่าๆ
<laughs> รีบเอาเข้า อะคาเดมี่เลย
ใช่ฮะ
ต้องรีบเอาเข้ามาฝึก
แยกจากแม่ประมาณ8 เดือนก็10 วันอะไรประมาณเนี้ย
เพราะว่า8 เดือนเขากินหญ้าอย่างเดียวแล้วเขาไม่กินนมแล้ว ก็จับเข้ามาบำรุงนะครับมาฝึกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสมบูรณ์นะครับท้ายเทยเขาดีนะครับแข้งขายาว น่าติดตามอีกตัวหนึ่งครับเจ้าฉลามขาวนะครับตัวนี้